โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ Meet Tina นะคะหรือว่าอาจารย์ทีน่าจาก CM Yao หรือ Center of Metaphysics and Ultimate of Light ทีน่าจะ always แนะนำตัวเองกับโรงเรียนของทีน่าเพราะ every beginning of ทุกวิดีโอ เพราะว่าเผื่อบางคนเนี่ยอาจจะมาเจอวิดีโออันแรกครั้งแรกนะคะ ก็อาจจะไม่รู้จัก ก็จะแนะนำตัวนิดหน่อยคือ ทีน่านี่ก็สอน metaphysics class metaphysical classes นะคะ ที่ทาง Zoom เพราะฉะนั้นนะคนไทยที่อยู่ทั่วโลกสามารถ take classes กับอาจารย์ทีน่าได้ และอาจารย์เกรซซึ่งเป็น partner ของอาจารย์ทีน่านะคะ มาตั้งโรงเรียน Center of Metaphysics and Ultimate of Light via Zoom online สมัครเพราะฉะนั้นมีคนไทยเนี่ยเข้ามาตามทั่วโลกเลยนะคะ ชั้นที่ทีน่าสอนเนี่ยเป็น subject ที่ว่า cover all area of pretty much everything ที่เกี่ยวกับ metaphysics esoteric ถ้าคุณเข้าใจคืออะไร แต่ถ้าไม่เข้าใจ everything has to do with ทุกคน energy quantum field 5D พลังงาน higher self creators manifestation energy magic everything because we are that นะคะ เพราะว่าก่อนที่จะมีศาสนาทั่วโลกเนี่ย way back before Atlantis, I mean before Atlantis collapsed, spirituality, that's all we got, not religion. Religion was created นะคะ ศาสนาเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาที่ cause separation and cause confusion ซึ่งภาษามนุษย์เหมือนกันนะคะ ที่น่าจะ repeat ในหลาย ๆ คลิปเลย แต่ว่า spirituality หรือว่า metaphysics เราจะพูดอย่างนั้นก็คือธรรมชาติของเราเอง คือเราจะมี six sense กันหมด เราทุกคนเป็น creator กันหมด ทุกคนเป็น God and God goddess กันหมด ทุกคนเป็น ascended master กันหมด ทุกคนเป็น creators นะคะ แล้วทุกคนนี้เท่ากันหมด ไม่มีใครที่สูงกว่าคุณไม่ต่ำกว่าเขา โอเคนะคะ อันนี้คลิปอันนี้ที่จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง positive timeline and negative timeline หรือว่า positive realities and negative realities นะคะ คือ <clears throat> ถ้าคุณเข้าใจในทาง quantum physics อันนี้จะแบบ complex หน่อยนะคะ คือว่างงนิด งงมั่งนะคะ คนฟังครั้งแรก หรือไม่เคยมาทางนี้มาก่อน หรือไม่ follow วิดีโอของทีน่า เราจะมี all many realities รู้สึกจะมีหนังเรื่องหนึ่งอาจารย์จำไม่ได้ละเป็นหนังของที่นี่นะ แต่ว่าคนเป็น Asian actress จำชื่อไม่ได้ทุกทีอ่ะ แต่มันเขียนแต่มันเป็นหนังเกี่ยวกับ multiverse หรือว่าคุณเนี่ยมีประสบการณ์ทุกทุกอย่างเลยที่คุณเนี่ยเหมือนกับเป็นนักแสดงเนี่ยมาอยู่ในreality หรือมิติหลาย ๆ มิติ นับไม่หมดเลยล่ะนะ เพราะฉะนั้นเราจะประสบการณ์มีทั้งมิติที่ว่าบวกแล้วก็ลบ ตอนนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกนี้ตอนนี้หลายคนนะถ้าอยู่ตกแน่นอยู่ในมิติสามก็จะเห็นแต่มิติ ไทม์ไลน์นะคะอาจารย์เรียกเป็นไทม์ไลน์หรือมิติคำเหมือนกัน คือเป็นพังลบหมด อย่างตอนนี้มันมีเรื่องอะไรที่ว่า แคนาดาไฟไหม้ฮาวายไฟไหม้หมด นะ แล้วก็ตอนนี้อย่างวันนี้ก็มีการเตือนแคลิฟอร์เนียจะมีแบบ storm ดันชื่อ Storm Hilary ด้วยนะ ตลกไหม Storm อันนี้ไม่เคยเกิดมาเลยใน 90 ปี แต่ตอนนี้รู้สึกพลังมันจะลบลง หน่อย แต่เพียงแต่ว่าเนี่ยเขามีการเตือนกันเลยนะ ไฟจะดับอะไรดับจะมี flood มันอาจจะไม่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็ได้ แต่มันจะเกิดขึ้นอีก ครั้งหน้าโดยที่เราไม่รู้ตัวกันนะคะ และนี่มันจะเกิดทั่วโลกขึ้น อันเนี้ย โอเค เวลาทีน่ามาแชร์เนี่ย ทุกคนอาจจะมีความกลัว แล้วอย่างพวกคนมืดคนไอ้พวกด้านมืดมืดที่มัน control พวกเรา แต่ทีน่าจะพูดเลยนะว่า ถ้าเราเข้าใจทาง energy เนี่ย นะเราก็รู้โอเค timeline ในมิติสามเนี่ยคืออะไรที่เราพูดที่เราแชร์เนี่ยเพื่อให้คนมิติสามเนี่ยที่ยังไม่ตื่นเนี่ยให้ตื่นกัน แต่พอตื่นนะก็มีความกลัวเหมือนกัน เพราะมันใหม่อยู่ทางนี้ เพราะฉะนั้นน่ะหลายคนจะถามว่าทำให้ไม่กลัวไงป้องกันยังไง ก็ให้คุณเนี่ย change visualized imagine เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง positive timeline because we are created we create เราสร้างประสบการณ์ มาจากตัวเราเอง perception ของเราความคิดของเขาของเราเรา create เราเนี่ยเหมือน information เราเนี่ยเหมือนคอมพิวเตอร์มี data นะคะ มีพวก data บวกลบแล้วกัน เอาบวกลบนี่ก็เป็น positive timeline หรือ negative thinking positive thinking แล้วพอเรามีลบเยอะๆ ในหัวสมองเรา ใน auric field ของเรา เราก็จะ attract ทุกอย่าง ว่าเป็น energy เป็น law of energy นะคะ magnetism law of manifestation หรือ law of magnetism นะคะ เราจะ attract นั้น แต่ถ้าเกิดเรา change by meditation การที่เรานั่งสมาธิโดยการเราใช้ visualization and imagination เราจะลบไอ้พวกนี้ออก ไอ้ที่ลบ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  แล้วเปลี่ยนเป็นบวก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 ถ้าเราเนี่ย perceive หรือคิดหรือ visualize หรือสร้าง positive timeline ที่เกิดขึ้นเนี่ย อย่าง Hawaii for example มันก็มี story อีก side หนึ่งเหมือนกัน story side อันหนึ่งที่เกี่ยวกับ negative ก็คือว่าพวกคุมโลกพวกมืดแล้วกันนะ ไปทำให้ไหม้เพื่อจะสร้าง smart city ซึ่งก็เป็นจริงใน timeline ของเขา แต่ว่าใน positive timeline เนี่ย อีกด้านหนึ่งอ่ะทางด้านที่ว่านั่นอ่ะเขารู้ไงว่าใต้ฮาวายเนี่ย เป็นพวกไอ้ reptilian และเป็นพวกที่ว่าพวกไม่ดีเนี่ย อยู่ใต้ข้างล่างหมดเยอะ นะ เขาก็ รู้ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดเขาไม่กำจัด พวกมืดพวกนี้ มันจะมีเหตุการณ์ที่ว่าจะทำร้ายมนุษย์มากกว่านี้อีก ก็เหมือนกับต้องการเสียสละทำลายในที่นี้ก่อน เพราะที่นี้มีพวกที่อยู่ทางด้านที่ว่าเอา control เรานะ ที่น่าจะพูดคำต้องระวังในทาง YouTube มากเลย เพราะว่าถ้าครั้งนี้โดนก็ถูกปิด YouTube <laughs> โอเค เพราะฉะนั้นเวลาทีนี้ทีน่าพูดนะทีน่าจะ slow down เลยต้องมาคิดคำพูดนะคะบางทีใช้หัดรหัสอย่างนี้กันนะคะคำพูดในทาง positive timeline ก็ถือว่าทางบางคนอาจจะเรียกว่าได้ยินคำว่า white hat ละกันเอาหมวกขาวนะหมวกขาวหมวกดำมาต้องทำลายเอง เพราะเพื่อเป็นการเสียสละเพื่อไม่ถูกทำลายทั่วโลกมากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็เป็นแต่ทางไอหมวกขาวเนี่ยก็เรียกว่าเขาว่า สามารถที่ว่าจะยึดอำนาจ คือว่าพวกนั้นกับพวกสีดำนี่จะแพ้นะแต่สีขาวกำลังชนะอยู่แล้วโลกเราเนี่ย energy เราเนี่ยอยู่ 5D กันขึ้นไป อันนี้มันมีสองไทม์ไลน์แต่นี้ทางไลน์ทางมิติ5นี่กำลังหนักอยู่นะเพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยกัน perceive change เราไม่สำคัญที่คุณจะเปลี่ยนได้ก็คือการที่ไม่กลัว การที่ว่า aware of many dimension aware of คือรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นระหว่าง timeline ทุก timeline ถ้าเราอยู่ในมิติ 5 เนี่ย เราจะรู้ timeline ในมิติ 5 ด้วยนะคะ เพราะชีวิตเราจะไม่มีแบบยุ่งยาก ไม่มีอะไรยุ่งยาก เพราะเราเนี่ยถอดไอ้ data ไอ้พวกลบๆออกหมดแล้วออกไปเยอะ ใช่ไหมทางครอบครัวดีทางงานดีทุกอย่าง everything's good เพียงแต่ว่าเราสามารถเนี่ยเห็นประสบการณ์มิติสามเราเข้าใจ แต่เราสามารถเลือกมาอยู่ในมิติสามได้ เพียงแต่ว่าทำยังไงจะได้ให้ช่วยคนที่อยู่ในมิติสามอยู่เนี่ย ไม่ให้ get stuck ด้วยความกลัว เพราะฉะนั้นนะให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยเป็น creator คุณสามารถถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนจิตให้บวกบวกมากขึ้น และไม่มีความกลัว ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยน ถอดออกไอ้พวกเก่าๆ ของเก่าที่เป็นโปรแกรมออกนะคะ แล้วก็ visualize ชีวิตของคุณนะคะ visualize change the world ไม่ใช่ของคุณตัวเองแต่ว่า the whole world multiverse ทุกๆ all different dimension ด้วยนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็แค่ว่า basic talk about คุยด้วยเกี่ยวกับ positive timeline and negative timeline คุณน่ะเป็นคนเลือกได้ โดยการใช้ visualization and imagination ให้โลกทางนี้ดีขึ้น Visualize all the things change เพราะตอนนี้โลกเริ่ม split แต่ว่า split เนี่ย คนจะเห็นไทม์ไลน์กัน ถ้าคุณอยู่ในมิติ5คุณจะ understand คุณจะเข้าใจเกี่ยวกับ multiverse มิติหลายมิตินะคะ แต่เราเลือกได้เรา create ได้ โอเคนะคะ please share video ขอบคุณมากค่ะ และถ้าสนใจจะตามทีน่าหรือจะ take classes กับอาจารย์ทีน่ากับอาจารย์เกรซ look in description นะคะ อาจารย์จะมีลิงก์ให้ไปทาง Facebook join us หรือว่าไปทางเว็บไซต์ cmul5d.com ไปตามทางโซเชียลมีเดียของเรา under contact ก็ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ pass comment ว่าคุณคิดไง comment post comment เลยนะ ว่าคุณเนี่ยใช้ visualization หรือยังหรือ imagination เนี่ยให้ชีวิตคุณเนี่ยเจริญ คุณยังมีความกลัวอยู่ไหม ถ้ามีความกลัวเนี่ย กลัวเรื่องอะไร โอเคนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ thank you ค่ะ